เด็ก สิบสาม ยิงเด็ก สิบเจ็ด ฮะท่านฟังตัวเลขไม่ผิดนะฮะเอาที่เกิดเหตุก่อนก็แล้วกันคือคนตายเนี่ยอายุ สิบเจ็ด ปีชื่อว่าเกียรติศักดิ์ครับคุณผู้ชมฮะถูกกลุ่มมือปืนเนี่ย สังหารแล้วปมทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเออแป๊บหนึ่งนะ ทีมงานขึ้นผังตัวบุคคลขึ้นมาก่อนเดี๋ยวเขาจะงงว่าใครเป็นใครเอาผังตัวบุคคลก่อน อ่ะขึ้นผังเลยคือเพจนั่นแหละ นี่อ่ะดูนะฮะแล้วเอาที่เกิดเหตุขึ้นมาประกบ คุณผู้ชมดูตัวบุคคลทั้งหมดที่เกิดขึ้นและคนตายชื่อว่าเกียรติศักดิ์อายุ สิบเจ็ด ปีถามว่าเกียรติศักดิ์เนี่ยถูกยิงตายเนี่ยนะฮะอยู่ริมถนนด้วยปืนไทยประดิษฐ์คุณผู้ชมฮะโดยจุดเกิดเหตุก็คือที่สมุทรปราการโดยเหตุการณ์ครั้งนี้คุณผู้ชมเห็นมือปืนไหมฮะเด็กชายชิดสนุพงศ์อายุ
ค่ะ
สิบสาม ปีแล้วคดีนี้คุณผู้ชมรู้ไหมฮะว่าการที่ไอเด็ก สิบสาม มันเอาปืนยิงมันมาจากมองหน้ากันแถวเซเว่นแค่นั้นเลยฮะ โดยล่าสุดอ้าวดูวงจรปิดหน่อยก่อนจะไปลำดับเรื่องว่าไอ้แก๊งเด็กมันโดนจับกันได้ยังไงอ้าวเมวงจรปิด
ค่ะวงจรปิดค่ะก็จะเห็นตั้งแต่ตอนเริ่มต้นนะคะ
นี่มาแล้วฮะสีเหลืองคือทางกลุ่มผู้เสียชีวิต
เนี่ยค่ะ ใช่ค่ะก็เจอกันที่หน้าเซเว่นค่ะซึ่งก็ตอนนี้นะคะจะเห็นว่าเนี่ยเริ่มมีการลุมกันแล้วค่ะมีการวิ่งกันเข้ามานะคะ ก็มีการทะเลาะกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านของกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยน้องกิตติศักดิ์ค่ะ ก็ถูกยิง
แถวนี้ก็คือ
เนี่ยเนี่ยปืนค่ะชิษณุพงษ์เนี่ยถือปืนแล้วยิงเข้าไปเมื่อกี้
อ่ะมาใช่ไหม โอ้โห เด็กสิบสามจับปืนแล้วอะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเพตอนนี่นี่นี่ฮะ เกียรติศักดิ์คือคนตายเขาก็ต้องต่อสู้
ใช่
เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวขอให้ดูเด็กสิบสามมันจับปืนหน่อยนะฮะถ้ามีหยุดภาพเอาไว้สักนิดหนึ่งโอ้โหนี่โอ้โหมัน ไม่รู้จะใช้คำไหนคือมันก็ห้าวเหลือเกินเนี่ยนะฮะ นี่ไอ้คนอื่นยังไม่เท่าไหร่นะฮะทันไหมฟีดภาพตอนมันจับปืนออกมายิงเมื่อกี้นี้ หลังจากไอ้เจ้าเด็กสิบสามเนี่ยมันยิงเสร็จคือคนเจ็บก็เลยต้องหนีถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คือต้องถอยร่นแล้วคุณผู้ชมฮะ แค่มองหน้ากันที่เซเว่น เดี๋ยวดูนะฮะนี่
ปืน
โอ้โห
แล้วก็ยิงเข้าไป
เนี่ยยิงใส่เลย
ค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางด้านน้องเกียรติศักดิ์เนี่ยหลังจากโดนยิงก็ซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนออกไปซึ่งมันจะมีกล้องวงจรปิดตัวเต็มนะคะตั้งแต่ก่อนที่จะเกิดเรื่องก็คือตอนตีสามสี่สิบห้านาทีค่ะที่จะเห็นกลุ่มทางด้านของผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาก่อนเป็นกลุ่มในจุดบริเวณที่เกิดเหตุเนี่ยแหละค่ะ นี่กลุ่มคนก่อเหตุเข้ามาแล้ว แล้วหลังจากนั้นค่ะกลุ่มคนตายก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามเข้ามา
อืมนี่ฮะ
ตีสามสี่สิบเจ็ดนะคะกลุ่มคนตายเลี้ยวเข้าซอยเจอกลุ่มคนก่อเหตุคราวนี้ก็มีเรื่องกันเสียงทะเลาะกันเจี๊ยวจ้าวเลยค่ะนี่เข้ามาแล้วค่ะ
คือคุณผู้ชมครับอันนี้เพื่อความเป็นธรรมนะเราไม่เข้าข้างใครคนตายก็ไม่ธรรมดานะฮะ
อืม
คนตายก็ปรีเข้าไปหาไอ้แก๊งมือปืนเด็กสิบสาม
ค่ะ
ก็ตามภาพนั่นแหละไม่ต้องไม่ได้ชี้นำนะฮะเห็นมาถึงปั๊บมาเด้มาเด้หลังจากนั้นต่างฝ่ายต่างมาเด้มาเด้
ใช่
ทางฝั่งของคนตายคือสีเหลืองมันก็เลยเอากลวยอยู่ริมถนนปาใส่มันไม่นึกว่าไอ้ฝั่งที่มันกำลังไล่ล่าเนี่ยคือไอ้เด็กสิบสามแต่หยิบปืนออกมายิงเลยอันนี้มุมสูงมองไม่ค่อยเห็นอะไรหรอกฮะแค่ให้ดูต้นสายปลายเหตุว่าต่างฝ่ายต่างวิ่งใส่กันมีอีกไหม
ใช่ คือเมื่อกี้เนี่ยตอนที่โดนเห็นไหมเสียงปืนเสียงปืนเสร็จเกียรติศักดิ์วิ่งมาล้มล้มลุกคลุกคลานนี่โดนยิงไปแล้วแล้วเสร็จแล้วก็เลยวิ่งขึ้นมอเตอร์ไซค์เพื่อ้น
นี่ล้มแล้วฮะ โอ ย
ก็เลยไม่มีคราบเลือดตกที่บริเวณนั้น
แสดงว่ายังไม่ตายตั้งแต่โดนกระสุนนัดแรกขอเพลงอีกรอบหนึ่งได้ไหมเกียรติศักดิ์อีกรอบหนึ่งน้องๆดูข่าวเป็นอุทาหรณ์นะฮะบางทีไอ้การที่บุกเข้าไปก่อนแล้วไม่รู้ว่าเขามีปืนเนี่ยมันจะซวยเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ค่ะ อืมล่วงกลิ้ง
ล่วงนะฮะแต่ยังไม่ตายนะฮะยังวิ่งได้
ค่ะ
เดี๋ยวมีตามทางด้วยใช่ไหม
หลังจากนั้น หลังจากนั้นยิงแล้วกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปยังกลับมาตะโกนท้าทายกลุ่มคนตายค่ะตัวต่อไป นี่ หันมาตะโกนท้าทายอีกรอบ
โอ้โห
มาดี
เข้าใจผู้ก่อเหตุก็ท้าเหมือนกันลุกดิลุกดิคือไงจะท้าให้คนเจ็บมันลุกมาสู้ด้วยเหรอ นี่
นี่ค่ะล่าสุดค่ะน้องณัฐวุฒิปงลังกาได้
แป๊บนึงแป๊บนึงให้ดูให้ดูไอ้แก๊งมือปืนก่อนเมย์แป๊บนึง
ค่ะ
ดูเป็นบทเรียนก่อนนะฮะไอ้เด็กแบบนี้มันไม่ควรปล่อยเอาไว้เนี่ยฮะ สังคมก็ต้องปราณีเขาเพราะเขาเป็นเด็กเนี่ยนะฮะแต่เวลามันไปยิงคนเนี่ยมันไม่สนใจอะไรแล้วนี่ นี่ไอ้มือปืนฮะลุกดิลุกดิสั่งให้พวกคนตายลุก คือเหมือนกับประมาณว่ามึงซ่าใช่ไหมเป็นไงโดนปืนเข้าไปมึงลุกมาดินี่ และนี่มันก็ป้วนเปี้ยนอยู่ฮะ โอ้โหนี่ สิบสาม สิบห้าและสิบหก อ่ะค้างเอาไว้ก่อนนะทีมงานเปิดภาพตอนตำรวจจับยกฝูงหน่อยดิมันจะมีภาพนิ่งอ่ะคาตาไว้หมดแล้วใช่ไหมอ่ะเปิดขึ้นมาหน่อยที่นั่งอยู่กับตำรวจอ่ะนั่งกันคอตกกันเป็นแถบอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้อ่ะนี่มันจะมีอีกภาพหนึ่งอ่ะเปิดขึ้นมาเลยตอนพาไอ้แก๊งเด็กพวกนี้เนี่ยนะฮะไปทำแผนนี่ เดี๋ยวก็ได้ออกละมั้งคุณผู้ชมฮะยังเป็นเยาวชนกันอยู่เนี่ยนะฮะ นี่ล่าสุดเนี่ยหลังจากเกิดเรื่องจะว่าอย่างนั้นอย่างนี้พี่ชายมือปืนเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องถามเขาหน่อยแหมทำไมน้องคุณเนี่ยอายุสิบสามจับปืนเป็นแล้วเนี่ยนะฮะโดยเราไปที่โรงพักสภ.บางแก้วปรากฏว่าวันนี้ญาติฝั่งคนก่อเหตุเนี่ยไม่ค่อยอยากจะคุยเราไปเจอกับนายแดงซึ่งเป็นพี่ชายของไอ้หนุ่มวัยสิบสามปีแดงบอกกับเราว่าผมยังไม่รู้สาเหตุเลยครับน้องยิงไปทำไมเพราะผมก็รอเจอมันอยู่ส่วนปืนผมก็ไม่รู้ครับมันเอามาจากไหนผมคงตอบอะไรไม่ได้หรอกครับผมไม่รู้เรื่อง นี่ครับเอาให้พี่แดงพี่ของเด็กสิบสามที่หยิบปืนยิงคนฮะ
อืมผมก็รอคุยกับมันอยู่เนี่ย
อ่าแล้วมีปืนได้ไงอ่ะ
ไม่รู้ผมเขาอยู่คนละบ้านกัน
อ่า
อืมอย่าถ่ายผมเลยพี่ผมไม่รู้เรื่องหรอก
คุณผู้ชมครับอ่ะกลับมาตรงนี้ และเดี๋ยวเปิดภาพเต็มเฟรมนะตอนตำรวจพาไปทำแผนเพราะเมื่อกี้จะเห็นเป็นคลิปแล้วแหละที่ตำรวจเขาพาไปชี้จุดถูกไหมเพราะหลังจากเกิดเรื่องขึ้นเนี่ยตำรวจบางแก้วอันนี้ก็ต้องชมเขานะเขาสรุปประมวลเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยแล้วเขาก็พาเด็กไอ้แก๊งเนี้ยคุณผู้ชมฮะไปทำแผนทั้งหมดคือห้าคนเด็กสุดก็คือมือปืนนี่
ค่ะ
มันจับปืนแล้วนะนี่ สิบสามนี่เรา ทำอะไรวะสิบสามนี่ฮะ ยังจับเกมอยู่เลยแล้วปรากฏไอ้นี่จับปืนแล้วฮะเดี๋ยวมีภาพนิ่งด้วยใช่ไหมทีมงานเอาภาพนิ่งมาหน่อยดิที่นั่งกันแบบคอตกอ่ะมันจะมีภาพที่ตำรวจเขาจับไอ้เด็กห้าคนเนี่ยอันนี้ภาพนี้ไม่ใช่ต้องเอาแต่ตอนให้มันเห็นคุกอ่ะเด็กคอตกเนี่ยนะฮะตอนเห็นคุกภาพตอนอยู่โรงพักบางแก้วคู่กันกับภาพตอนที่เขาไปยึดปืนเนี่ยนะฮะเพราะวันนี้เองเนี่ยเราก็เพื่อความเป็นธรรมนั่นแหละก็เลยถามแก๊งน้องๆนี่ขวามือฮะ
แล้วคือ
แก๊งน้องๆเขาเนี่ยวันนี้เขาบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดแค่มองหน้าจริงๆเลยใช่ไหมเมย์
ใช่ค่ะเพราะวันนี้ตอนที่ตำรวจเบิกตัวนายวีรวัฒน์หรือเจ๋งกับธวัชชัยหรือนิวเนี่ยนะคะสองในห้าคนก่อเหตุมาสอบปากคำค่ะปรากฏว่ามีช่วงหนึ่ง
แป๊บนะโทษที ขอเพลงหัวเทปใหม่ได้ไหมดูท่าเดินก็รู้อนาคตพวกนี้แล้วเอากลับเต็มจอเต็มจอนี่ผมไม่ใช่อาจารย์ตินนะดูมันเดินนี่ดูมันเดินใครกล้าหือกับมันเอาใหม่เอาใหม่ไม่ได้แบบขยี้นะขออีกรอบขออีกรอบ นี่ดูเดินก็รู้อนาคตแล้วนะฮะ นี่เอาไม้ไปแย่ปากน้องๆแบบเกรงๆน้องๆน้องๆตอบว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ตอบว่าก็ไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องกันมาก่อนก็แค่มองหน้ากันนะพี่เออเนี่ยค่ะตอบน้องณัฐวุฒิค่ะ
อะไรตอนนั้นเห็นว่ามองหน้าข้างเซเว่นเหรอ
ครับ
แล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม มีเรื่องอื่นไหม ก่อนหน้าเคยมีเรื่องอะไรกันไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเรื่องนี้เรื่องเดียว
ครับ
อ่าแล้วปืนอ่ะก็ตีไปเอาที่ไหนกันมา บอกที่ไหนไปเอาปืนที่ไหน ฮะเตรียมไว้อยู่แล้วเหรอยังไง ขอบคุณครับ
ผู้ชมครับแล้ววันนี้ที่น่าตกใจก็คือชิษณุพงษ์เด็กสิบสาม ให้ดูข้อมูลนะฮะ แล้วเราจะปล่อยเด็กแบบนี้ให้โอกาสไหมเดี๋ยวแหมเดี๋ยวด้วยความเคารพเดี๋ยวบางทีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ก็เป็นนักศิษย์เขาจะบอกว่าแหมอีกแล้วนะฮะ อ่านประวัติดิเมไอเด็กคนนี้ทำอะไรมาก่อน
ชิษณุพงศ์หรือซีอายุแค่สิบสามนะคะยังมีคดีค้างอยู่ในศาลเยาวชนและรอฟังคำตัดสินแต่มีการประกันตัวออกมาสู้คดีก่อนเป็นเหตุการณ์ก่อยิงเมื่อปลายปีที่แล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในพื้นที่สภ.บางพลีสมุทรปราการก่อนจะมาก่อเหตุซ้ำนี่แหละค่ะ
เด็กคนนี้ยิงคนมาก่อนนะฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับแล้วนี่คือมันยิงคนที่สองนะฮะ เฮ้ย นี่ฮะ ก็ก็ต้องดูแลแหละเขาเป็นเยาวชนครับคุณผู้ชมฮะให้โอกาสเขาเนี่ยนะฮะอันนี้เราไม่ก้าวล่วงศาลเพราะศาลท่านก็คงเห็นว่าเป็นเยาวชนให้โอกาสได้ไม่ผิดนะเพราะผมเคยคุยกับคนที่เคยไปฆ่าคนตายแล้วเขากลับตัวเป็นคนดีอ่ะอันนี้มีจริงแต่ไอเนี่ยสองครั้ง
ค่ะ
ไอ้คนที่ผมเคยคุยด้วยปัจจุบันเนี่ยเขาเป็นเหมือนกับผู้ที่ไปสอนเด็กๆที่แบบเดินทางผิดอะแล้วเขากลายเป็นคนดีแล้วแต่อันนั้นเขาฆ่าคนครั้งเดียวแต่ไอ้เด็กแม่ไอ้เด็กคนนี้นี่คือครั้งสองแล้วนะที่มันยิงคน
ค่ะ ค่ะ
อ่ะให้โอกาสอีกไหมก็แล้วแต่ท่านผู้พิพากษาแล้วนะฮะ